ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบปายพูดอ่ะ เวลาปายพูดทีไรมัน feel จะร้องไห้ทุกทีทุกคน <laughs> ไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ยคือฉันจะร้องค่ะ น้องเป็นคนพูดดี น้องเป็นคน เรียบเรียงคำพูดมันน่าฟังอ่ะทุกคน แล้วแบบ feel โอ้ยฉัน เราเนาะเราติดตามเขามาตั้งนาน 6-7 ปีอะแล้วมา เห็นน้อง เติบโตมาถึงตรงนี้ได้ ทั้งน้องนุกน้องปายอะ มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจ แล้วจะมาบอกให้ฉันออกจากด้อมหรือให้ฉันเลิกติดตามเขาได้ไงอะ เรื่องอะไรฉันจะไป ฉันติดตามเขามาเป็นปีๆ เป็นตั้งนาน เป็นหลายปี ใครจะมาไล่ฉันไม่ไปนอกจากฉันจะไปเอง คือน้องเขาน่ารักมากบุ๋มถึงไม่เคย สนใจคำว่าเพื่อนของเขา ด้วยความที่ชอบคำว่าเพื่อนของเขาคือเขา support กันดีแล้ว คือทำไมถึงไม่ใช้คำว่าแฟนนุกปาย เขาบอกอยู่แล้ว ว่ามันจะได้ไม่มีวันเลิกกัน เขากลัวการจากลา เขากลัวการบอกเลิก ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันเป็นอะไรที่น่ารักมาก มันเป็นอะไรที่น่ารักมากสำหรับนุกปายนะคะ ไม่ เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว ไม่ต้องเป็นอะไรหรอก เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ ขอให้รักและ support กันแบบนี้ไปนานๆน่ะ ตราบใดที่เขายังจับมือกันอยู่ เราก็ support เขา ไปแบบนี้ ไม่สัญญาว่าจะ อยู่ได้นานแค่ไหน แต่ก็จะอยู่ตรงนี้ณตอนนี้เนาะ น่ารักอ่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราหัวเราะพัน สุดยอด <coughs> ต่อไปเป็นเพลงช้าครับ ทุกคนหายใจเข้าลึกๆ เขาว่ากันว่า ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอครับ ปายคนหนึ่ง เป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งเลย แต่ทุกครั้งที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง แต่ได้ยินเสียงทุกเสียงคอยบอกว่า เก่งมาก ดีมาก เก่งมากแล้ว เคยคิดว่าทำไมวันนี้ตัวเองร้องไห้หนักจัง แต่กลับมีคนเคยบอกว่า ร้องมาเลย ยังอยู่ข้างๆตรงนี้เสมอ แต่มันคือชีวิตที่ไม่ว่าปายหรือใครทุกคนต้องเรียนรู้ ฝนตกในใจบ่อยครั้งครับ แต่รุ่งเช้า สายฝนมันก็หายไป ฟ้าสว่างพระอาทิตย์ขึ้น มันทำให้เราเข้าใจในทุกชีวิตว่ามันคุ้มค่านะ ที่เรารอความสว่างจากดวงอาทิตย์ เช่นเดียวกับผลงานเพลงนี้ครับ อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอหากเปรียบกับชีวิตของคนเมื่อยามสุขลงจนใจมันยังได้อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดูคงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดึงพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอย่างไรที่เราต้องเจอทุกฤดูอดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างเมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ